ทำไมพ่อต้องมองฉันในแง่ร้ายเสมอนะพี่ ไม่ว่าฉันจะทำอะไรก็ต้องเป็นคนผิดคนเลวเสมอในสายตาของพ่อ ฉันไม่เข้าใจจริงๆเลย ทั้งที่วันนี้ มีแต่เรื่องบ้าๆทั้งวันเลย ฉันน่ะ เกือบจะถูกฆ่าข่มขืนด้วยซ้ำ
อะไรนะส้วมเกิดอะไรขึ้นกับส้วมนะ บอกพี่เร็วๆสิ
ฉันถูกคนมันดักฉุดที่ปากซอย มันต่อยท้องฉันแล้วมันก็
พอแล้วส้วม ส้วมไม่ต้องเล่าต่อแล้ว พี่สงสารส้วมจริงๆเลย ส้วมเวรกรรมอะไรอย่างเงี้ยฮะ โธ่ ส้วม
อะไรกันอ่ะฮะ มีอะไร อ่ะ เอ็งร้องไห้ทำไมนางอ้อยฮะ
ฉันสงสารส้วมจ้ะแม่
ทำไมอ่ะ
ส้วมถูกข่มขืน
ฮะ
นางส้วม
แม่อย่าสิแม่อย่าเพิ่งร้องไห้โธ่พี่เข้าใจผิดกันใหญ่แล้ว
ก็เมื่อกี้ส้วมบอกพี่ว่าถูกพวกมันต่อยท้องอ่ะ
นั่นไงก็เสร็จมันแน่สิโอ้ส้วมส้วมเอ้ยเอ็งไม่ได้ไปปลาจ้าปลาตามันอย่างนี้เลยนะลูก
โธ่
ฮะ
แม่
ลูก
ไปกันใหญ่แล้ว
เรียนก็ยังไม่ทันจะจบเลยเนี่ย อีกไม่นานเนี่ยก็จะจบอยู่แล้วก็มาเกิดเรื่องอย่างเงี้ยไม่น่าเลยนะส้วม
โหพี่อ้อยก็ยังไม่ทันรู้เรื่องพี่อ้อยก็เอะอะโวยวายอ่ะ
มันยังไงกันเล่า
แล้วมันเป็นยังไงก็เล่าสิ
ก็ฉันก็เลยเตะผ่ามาไอ้คนแรกเขาให้ไงแล้วก็คว้ามีดมาแทงสวบไอ้คนหลังเลย
ตายแล้ว
ไม่ตายแม่ตำรวจมาพอดี คนที่มาจับไพ่ที่นี่ไง
เหรอ
โอ้พี่แกสอบสวนฉันใหญ่เลยแล้วเมื่อกี้นี้พาฉันมาส่งที่ปากซอยนี่เองอะ
เออ
สิ้นเคราะห์ไปที ส้วมมันโชคดีจริงๆเลยนะ ถ้าเป็นพี่นะไปเจอแบบนี้เข้าอ่ะคงไม่มีปัญญาไปสู้รบตบมือกับมันแน่ๆเลย
นะเดี๋ยว ไหนดูสิ
ไง
เอ็งแน่ใจนะนางส้วม ว่าเอ็งไม่ได้ถูกพวกมันข่มขืนแล้วมาปิดบังข้านะฮะ
โอ้แม่จ๋ามาเปิดพิสูจน์ก็ได้นะ
บ้าส้วม พี่เชื่อว่าส้วมไม่เป็นอะไรหรอกบ้า
ใช่ถ้าเป็นจริงอะนะเอ็งคงร้องไห้ขี้มูกโป่งไปแล้วไม่มียืนหน้าใสอย่างนี้หรอก พ่อเองอะสิเขาไม่เข้าใจเดี๋ยวแม่จะไปเล่าให้เขารู้ไว้
อย่าเลยแม่ เดี๋ยวพ่อเขาไม่เข้าใจยิ่งไปกันใหญ่เลย
ไง
ตายจริง
อะไร
อะไร
หนังสือฉันน่ะฉันลืมเอาไว้อะ
ไอ้เด็กบ้าเอ้ยหนังสือหนังหาไม่สนใจ แล้วพรุ่งนี้จะเอาอะไรเรียน
อีตาผู้กองจะเก็บไว้ให้หรือเปล่าก็ไม่รู้สิ
เขาดุมากหรือไงส้วม
ไม่ดูหรอกพี่หนักไปทางเป๊ะจุ้ยซะมากกว่าคงนึกว่าแหมใครๆคงต้องกลัวตำรวจงั้นมั้งเถอะ
เออ เกือบลืมไปล่ะ พี่มีข่าวดีจะบอก
จริงด้วย วันนี้พี่ไปเทสหน้ากล้องกลับมา งั้นก็หมายความว่า
เขาตกลงเลือกพี่เป็นนางเอกหนังที่กำลังจะสร้างใหม่แล้ว <laughs> แล้วพี่ก็เซ็นสัญญากับเขาเรียบร้อยแล้วนะ
จริงๆเหรอพี่โอ้ยดีใจจังเลย
อืม เออ แต่ พี่ก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ยทำไมอีกพี่
คือพี่ต้องย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์ ที่ ผู้อำนวยการนะเขาเช่าให้
เฮ้ย มันชักจะยังไงยังไงอะพี่เนี่ย
ไม่ใช่อะไรแบบนั้นหรอกส้วม เขาบอกว่าข้อแรกเนี่ยนะที่นั่นน่ะมันจะมีโทรศัพท์ใช่ไหมก็ทำให้ติดต่อได้สะดวก แล้วข้อสองเนี่ยนะ เวลานักข่าวมาสัมภาษณ์สภาพแวดล้อมของพี่ก็จะได้สะอาดไม่ใช่ แวดล้อมด้วยสลัมอย่างที่เนี่ย
แล้วพ่อกับแม่ว่าไงบ้างอะ
พี่ยังไม่ได้บอกใครเลยนะนอกจากส้วมอะ
ไปเถอะพี่ ถ้าไปแล้วดีกว่าอยู่ที่นี่นะ ฉันเองนะฉันยังนึกเลยนะพี่ว่า วันหนึ่ง ฉันคงจะมีสภาพที่ดีกว่านี้ ฉันเบื่อการเป็นอีส้วมกลางสลัมเนี่ยเต็มทีแล้ว
นี่ คุณไปกบอีนางเด็กคนนั้นมาใช่ไหมถึงได้กลับบ้านดึกดื่นป่านเนี้ย คนฉันเห็นในนั่งในรถคุณในวิทยาลัยวันนั้นน่ะ
คุณอย่าพูดส่งเดชนะนาฬิกาผมไปงานเลี้ยงกับเพื่อนๆมานะ
เพื่อนอ้อๆปากแดงนะสิคงจะไปจูจีกันในม่านรูดใช่ไหมล่ะ
ถ้าคุณเข้าใจงั้นเนี่ยเราเลิกพูดกันดีกว่าผมอาบน้ำแล้ว
ใจเย็นๆสิดา เช็ดซะ คุณเอกเนี่ย เขาคงพูดไปด้วยอารมณ์ที่โมโหมากกว่ามั้ง
แต่เขาท้าด่าอย่านะลุดเขาท้าด่าจริงๆด้วย เขาไม่แคร์ด่าเลยไม่แคร์ด่าเลยสักนิดเดียว
เบาๆหน่อยนะเดี๋ยวคนข้างนอกเขาตกอกตกใจกันหมด เนี่ยดีนะที่เขารู้ว่าเราเป็นญาติกัน ไม่งั้นน่ะ เขาอาจจะคิดว่าผมอ่ะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายดาก็ได้
อามาจ๊ะ กลางวันเนี่ยไปทานข้าวกับผมนะ ผมเป็นเจ้ามือให้เองดีไหม
เธอมีเงินเหลือสักเท่าไหร่จะเลี้ยงฉันน่ะนี่ปลายเดือนแล้วนะ
อุ้ยสบมสบายมากนี่ดูซะก่อนนี่ เป็นฟ่อนเลยอุ้ยติดอะไรเอ่ยเดี๋ยวนี่อ๋อติดเงินเยอะนี่ เป็นฟ่อนเลยนี่ขอพ่อมาเมื่อเช้านี้เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า จะกินอะไรบอกนี่ผมชายจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวราดหน้าผัด
เดี๋ยว
thai
นมาศ
คุณเอกจะไปไหนคะเนี่ย
ฉันมีเรื่องที่คุยกับเธอ แต่ถ้าเธอกำลังไม่ว่างก็
เออไม่เป็นไรค่ะว่างค่ะขอตัวเดี๋ยวนะ
อาจารย์
ขอบคุณค่ะ